พระวินัยบัญญัติ โดยพระมหาโพธิวงศาจารย์ ทองดีสุระเตโช อนิยต อนิยตแปลว่าไม่แน่นอน การล่วงละเมิดที่มีการปรับอาบัติไว้ไม่แน่นอน คำว่าอนิยตนี้ มิใช่เป็นชื่ออาบัติเหมือนชื่ออาบัติอื่นๆเช่นปาราชิกสังฆาทิเศษ เพราะการปรับโทษเป็นอาบัติตามความผิดนั้นยังไม่แน่นอน อาจเป็นปาราชิกเป็นสังฆาทิเศษหรือเป็นปาจิตตีก็ได้แล้วแต่กรณี การปรับอาบัติในอนิยตนี้ขึ้นอยู่กับบุคคลหลักสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งคืออุบาสิกาผู้มีวาจาที่เชื่อถือได้ที่ได้เห็นภิกษุนั่งในที่ลับตาหรือในที่ลับหูกับผู้หญิงอันไม่เหมาะไม่ควร แล้วพูดขึ้นมา โดยไม่เจาะจงว่าผิดอย่างไรเช่นพูดว่าการที่พระคุณเจ้านั่งในที่ลับที่กำบังกับผู้หญิงเช่นนี้เป็นการไม่เหมาะไม่ควร แม้พระคุณเจ้า จะไม่ได้ทำการนั้นๆให้ต้องอาบัติก็จริง แต่ก็บอกให้พวกชาวบ้านผู้ที่ไม่เลื่อมใสให้เชื่อได้ยาก หรือพูดเจาะจงว่าภิกษุผิดวินัยข้อไหนนี่ฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งคือภิกษุผู้นั่งอยู่ในที่ลับตาหรือในที่ลับหูนั้น เมื่อถูกกำหนดว่าทำไม่เหมาะไม่ควร แต่ไม่ได้เจาะจงว่าผิดอย่างไรหรือพูดเจาะจงว่าผิดวินัยข้อไหน ยอมรับการกระทำนั้นอย่างนี้พึงถูกปรับอาบัติ3อย่าง มีปาราชิกเป็นต้นตามที่ตนยอมรับหรือถูกปรับอาบัติอย่างเดียวตามที่เขาเจาะจงความผิด อุบาสิกา ผู้มีวาจาที่เชื่อถือได้นั้น คืออุบาสิกาซึ่งเข้าถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ซึ่งเป็นผู้ได้บรรลุธรรมเป็นอริยบุคคล หรือผู้เข้าใจเรื่องศาสนาดีเช่นนางวิสาขามหาอุบาสิกาผู้เป็นโสดาบันบุคคล ซึ่งเป็นผู้แจ้งการกระทำของภิกษุอันเป็นต้นบัญญัติอนิยตสิกขาบทนี้ จัดว่าเป็นอุบาสิกาผู้มีวาจาที่เชื่อถือได้ อุบาสกแม้จะเป็นอริยบุคคล และเป็นหญิงธรรมดาทั่วไปซึ่งไม่ได้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ยังไม่ได้เป็นอริยบุคคล หรือไม่ได้บรรลุธรรม ยังไม่มีความเข้าใจเรื่องศาสนาดีหรือนับถือศาสนาอื่น ไม่เข้าข่ายที่จะพูดขึ้นเพื่อให้มีการปรับอาบัติแก่ภิกษุในเพราะเหตุนี้ อนิยตนี้มีสองสิกขาบทคือ อนิยตสิกขาบทที่หนึ่ง คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุใดนั่งในที่ลับ คือในอาสนะกำบังพอที่จะทำการได้กับมาตุคาม2 ต่อ 2อุบาสิกาผู้มีวาจาที่เชื่อถือได้เห็นภิกษุกับมาตุคามนั้นนั่นแล้วพูดขึ้นด้วยธรรมสามประการอย่างใดอย่างหนึ่งคือปาราชิกก็ดีสังฆาทิเศษก็ดีปาจิตตีก็ดี ภิกษุยอมรับการนั่งพึงถูกปรับด้วยธรรมสามประการอย่างใดอย่างหนึ่งคือปาราชิกสังฆาทิเศษหรือปาจิตตี อีกอย่างหนึ่งอุบาสิกาผู้มีวาจาที่เชื่อถือได้นั้นกล่าวด้วยธรรมใด ภิกษุนั้นพึงถูกปรับด้วยธรรมนั้น ธรรมนี้ชื่ออนิยต เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุนั่งในที่ลับตากับหญิง2 ต่อ 2ถ้ามีคนที่ควรเชื่อได้มาพูดขึ้นด้วยธรรมสามอย่างคือปาราชิกหรือสังฆาทิเศษหรือปาจิตตีอย่างใดอย่างหนึ่งภิกษุรับอย่างใด ให้ปรับอย่างนั้น หรือเขาว่าจำเพาะทำอย่างใดให้ปรับอย่างนั้น อธิบายความโดยย่อ คำว่าในที่ลับ คือที่ลับตากับที่ลับหู ที่ลับตา คือที่ซึ่งไม่มีใครสามารถจะแลเห็นภิกษุหรือมาตุคามขยิบตายักคิ้วหรือผงกศีรษะได้ที่ลับหู คือที่ซึ่งไม่มีใครสามารถจะได้ยินคำที่พูดกันตามปกติได้ คำว่าอาสนะกำบัง คืออาสนะที่ปิดบังไว้ด้วยฝาบานประตู เสื่อลำแพนม่านต้นไม้เสา หรือกระสอบข้าวอย่างใดอย่างหนึ่ง คำว่าพอที่จะทำการได้ คืออาจที่จะเสพเมถุนธรรมกันได้ คำว่า2 ต่อ 2คือภิกษุกับมาตุคามคือผู้หญิง คำว่านั่งหมายถึงเมื่อมาตุคามนั่ง ภิกษุนั่งใกล้หรือนอนใกล้ก็ดี เมื่อภิกษุนั่ง มาตุคามนั่งใกล้หรือนอนใกล้ก็ดี นั่งทั้งสองคนหรือนอนทั้งสองคนก็ดี คำว่าอุบาสิกาหมายถึงสตรีพูดถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะพูดถึงพระธรรมเป็นสรณะ พูดถึงพระสงฆ์เป็นสรณะ คำว่าผู้มีวาจาเชื่อถือได้ หมายถึงผู้บรรลุโสดาปัตติผล ผู้ตรัสรู้ธรรมผู้เข้าใจศาสนาดี คำว่าอนิยตแปลว่าไม่แน่นอน คือเป็นปาราชิกก็ได้เป็นสังฆาทิเศษก็ได้เป็นปาจิตตีก็ได้ อุบาสิกาผู้มีวาจาที่เชื่อได้เช่นนั้นพึงพูดขึ้นด้วยธรรมสามประการอย่างใดอย่างหนึ่งคือปาราชิกก็ดีสังฆาทิเศษก็ดีปาจิตตีก็ดี ภิกษุยอมรับการนั่งพึงถูกปรับด้วยธรรมสามประการนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งคือปาราชิกสังฆาทิเศษหรือปาจิตตี อีกประการหนึ่งอุบาสิกาผู้มีวาจาที่เชื่อถือได้นั้น กล่าวด้วยธรรมใดภิกษุนั้นพึงถูกปรับด้วยธรรมนั้น สิกขาบทนี้เป็นการแสดงถึงการให้ความสำคัญแก่อุบาสิกาผู้มีวาจาที่เชื่อถือได้ โดยที่เมื่อนางเห็นภิกษุนั่งในที่ลับตาหรือที่ลับหูกับหญิงสองต่อสองก็เข้าไปเตือนว่าไม่เหมาะไม่ควรไม่พึงกระทำ เมื่อภิกษุไม่เชื่อจึงไปแจ้งแก่พระพุทธองค์พระพุทธองค์จึงทรงบัญญัติเป็นข้อห้ามไว้ทั้งนี้เพราะทรงเห็นว่าอุบาสิกาเช่นนั้นเป็นเสาหลักในการให้ความอุปถัมภ์บำรุงภิกษุสงฆ์ช่วยปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา และมีจิตใจงดงามที่จะเห็นพระพุทธศาสนาสถาพรมั่นคง จึงเสียสละกำลังกายกำลังทรัพย์และสติปัญญาถวายแก่พระศาสนาอย่างเต็มที่ การบัญญัติพระวินัยคล้อยตามความเห็นของอุบาสิกาเช่นนั้นจึงเป็นการเหมาะสม บทภาชนีแห่งสิกขาบทนี้ บทภาชนีคือบทที่ควรขยายความ อันท่านตั้งไว้เพื่อขยายความ หมายถึงการนำเอาคำหรือข้อความในสิกขาบทที่ท่านอธิบายมาชั้นหนึ่งแล้วมาอธิบายเสริมความเข้าไปอีกเพื่อความชัดเจนแม้ในสิกขาบทนี้ ท่านก็ตั้งบทภาชนีไว้ เพื่อเป็นแนวทางในการปรับหรือไม่ปรับอาบัติคือ ภิกษุยอมรับการไป ยอมรับการนั่งยอมรับอาบัติ พึงปรับตามอาบัติ ภิกษุยอมรับการไป ไม่ยอมรับการนั่งยอมรับอาบัติพึงปรับตามอาบัติ ภิกษุยอมรับการไป ยอมรับการนั่งไม่ยอมรับอาบัติพึงปรับเพราะการนั่ง ภิกษุยอมรับการไปไม่ยอมรับการนั่งไม่ยอมรับอาบัติไม่พึงปรับ ภิกษุไม่ยอมรับการไป ยอมรับการนั่งยอมรับอาบัติพึงปรับตามอาบัติ ภิกษุไม่ยอมรับการไปไม่ยอมรับการนั่งยอมรับอาบัติพึงปรับตามอาบัติ ภิกษุไม่ยอมรับการไป ยอมรับการนั่งไม่ยอมรับอาบัติพึงปรับเพราะการนั่ง ภิกษุไม่ยอมรับการไปไม่ยอมรับการนั่งไม่ยอมรับอาบัติไม่พึงปรับ เจตนารมณ์ของสิกขาบทข้อนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อเตือนสติภิกษุมิให้ทำอะไรรุ่มร่ามประเจิดประเจ้อ ไม่เหมาะไม่ควร อันผู้คนเห็นและได้ยิน เพื่อให้สำรวมระวังในการนั่งการอยู่กับสตรี2 ต่อ 2ซึ่งอาจเกิดความประมาทพลั้งเผลอหรือหลงมัวเมาแล้วทำผิดพลาดพระวินัยขึ้นได้ เป็นการป้องกันไว้ล่วงหน้าดีกว่ามาแก้ตัวในภายหลัง ซึ่งบางครั้งก็ไม่อาจแก้ตัวได้ สรุปแล้ว การที่ทรงบัญญัติห้ามไว้ก็เพื่อป้องกันความเสียหายอันจะเกิดแก่ภิกษุและคณะสงฆ์ เพราะการกระทำเช่นนั้นไม่เหมาะไม่ควรหลายประการคือ 1. ทำให้ภิกษุเกิดความกำหนัดได้ง่าย 2. ย่อมเป็นที่ติเตียนว่าร้ายของผู้ที่ได้เห็น 3. ย่อมเป็นที่รังเกียจสงสัยของเหล่าภิกษุด้วยกัน 4. ย่อมเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีสำหรับผู้ถือเพศนักบวชเป็นภิกษุ อนิยตสิกขาบทที่สอง คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่ง สถานที่นั่งไม่เป็นที่กำบังเลย ไม่เป็นที่พอจะทำการได้ แต่เป็นที่พอจะพูดเคาะมาตุคามด้วยวาจาชั่วหยาบได้อยู่ และภิกษุใด สำเร็จการนั่งในที่ลับกับมาตุคาม2 ต่อ 2ในอาสนะมีรูปอย่างนั้น อุบาสิกาผู้มีวาจาที่น่าเชื่อถือได้ เห็นภิกษุกับมาตุคามนั้นนั่นแล้ว พูดขึ้นด้วยธรรมสองประการอย่างใดอย่างหนึ่งคือ ด้วยสังฆาทิเศษก็ดีด้วยปาจิตตีก็ดี ภิกษุยอมรับการนั่ง พึงถูกปรับด้วยธรรมสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือ ด้วยสังฆาทิเศษก็ดีด้วยปาจิตตีก็ดี อีกอย่างหนึ่ง อุบาสิกาผู้มีวาจาที่น่าเชื่อถือได้นั้น กล่าวด้วยธรรมใด ภิกษุนั้นพึงถูกปรับด้วยธรรมนั้น แม้ธรรมนี้ก็ชื่อว่าอนิยต เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุนั่งในที่ลับหูกับหญิง2 ต่อ 2ถ้ามีคนที่ควรเชื่อถือได้มาพูดขึ้นด้วยธรรมสองอย่าง คือสังฆาทิเศษหรือปาจิตตีอย่างใดอย่างหนึ่ง ภิกษุรับอย่างใดให้ปรับอย่างนั้น หรือเขาว่าจำเพาะธรรมอย่างใดให้ปรับอย่างนั้น อธิบายความโดยย่อ คำว่าสถานที่นั่งไม่เป็นที่กำบัง หมายถึงสถานที่นั่งเป็นที่เปิดเผย คือเป็นสถานที่ที่ไม่ได้กำบังด้วยฝาบานประตูเสื่อลำแพนม่านบังต้นไม้เสาหรือฉางอย่างใดอย่างหนึ่ง คำว่าไม่เป็นที่พอทำการได้ คือไม่อาจเสพเมถุนทำได้ คำว่าแต่เป็นที่พอจะพูดเคาะมาตุคามได้หมายถึงพอที่จะพูดเคาะพูดเกี้ยวพามาตุคามด้วยวาจาชั่วหยาบได้ คำว่าในที่ลับคือในที่ลับตากับที่ลับหู คำว่าสำเร็จการนั่งคือเมื่อมาตุคามนั่งแล้วภิกษุนั่งใกล้หรือนอนใกล้ก็ดี เมื่อภิกษุนั่งแล้ว มาตุคามนั่งใกล้หรือนอนใกล้ก็ดี นั่งทั้งสองคนหรือนอนทั้งสองคนก็ดี คำว่าอุบาสิกา หมายถึงสตรีพูดถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ พูดถึงพระธรรมเป็นสรณะพูดถึงพระสงฆ์เป็นสรณะ คำว่าผู้มีวาจาที่เชื่อถือได้หมายถึงผู้บรรลุโสดาปัตติผลผู้ตรัสรู้ธรรมผู้เข้าใจศาสนาดี คำว่าอนิยตแปลว่าไม่แน่นอน คือเป็นสังฆาทิเศษก็ได้เป็นปาจิตตีก็ได้ อุบาสิกาผู้มีวาจาที่เชื่อถือได้เช่นนั้น พึงพูดขึ้นด้วยธรรมสองประการอย่างใดอย่างหนึ่งคือสังฆาทิเศษก็ดีปาจิตตีก็ดี ภิกษุยอมรับการนั่ง พึงถูกปรับด้วยธรรมสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือสังฆาทิเศษบ้างปาจิตตีบ้าง อีกประการหนึ่ง อุบาสิกาผู้มีวาจาที่เชื่อถือได้นั้นกล่าวด้วยธรรมใดภิกษุนั้นพึงถูกปรับด้วยธรรมนั้น เจตนารมณ์ของสิกขาบทข้อนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้ด้วยเหตุผลต่างๆเหมือนกับเหตุผลที่แสดงไว้แล้วในอนิยตสิกขาบทที่หนึ่งเพราะมีเหตุเกิด อันเป็นต้นบัญญัติคล้ายคลึงกัน พึงดูที่แสดงไว้แล้วนั้นเถิด